อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบ่งสีเอทานอลนะครับ จากขนาดหนึ่งออนนะ ใส่เป็นขนาดห้าซีซีของรุ่นน้องนะครับ อยู่อุบลนะครับผม นี่นะ อันนี้เป็นเฉดสีที่แบ่งไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแบ่งใหม่อีกนะครับ จริงๆในชั้นก็มีนะ แต่ว่ามันไม่ครบทุกเฉดนะครับ ผมก็เลยจะแบ่งให้ใหม่หมดเลย เปิดขวดใหม่แบ่งเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแบ่งสีกัน โอเค ก่อนอื่นก็เขย่าสีก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเฉดของสีส้มนะครับ สีส้มอ่อน bright orange นะครับผม แกะขวดใหม่แบ่งให้เลยนะ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จัดให้ครับ เราแบ่งแบบว่าขวดชนขวดเลยนะครับ ไม่มีผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับ แบ่งเต็มข้อขวดนะครับ นี่นะครับ ข้อขวด วิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะ ผมสาดแบบยาวๆไปเลยนะครับ นี่นะ ทีมเสียจังหวะตอนเก็บตรงนี้ปะเนี่ย ส่วนเฉดที่สองนะครับ Nuclear Green นะครับ เป็นเฉดสีเขียวนะ ขวดใหม่นะครับ แบ่งจากขนาดหนึ่งออนเป็นขนาดห้าซีซีสำหรับคนที่ใช้สีไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ แกะให้ใหม่เลยนะ ที่ร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายของสีเอทานอลนะครับ แล้วก็ไดนามิก แบ่งเต็มข้อขวดนะครับ นี่นะส่วนอันนี้จะเป็นเอทานอลสีชมพูนะครับ พิงค์เฉดสีชมพูนะ เป็นชมพูเลย นี่นะครับ เต็มข้อขวดเหมือนเดิมนี่ครับ
ก็รีบอยู่แล้วเพราะลูกค้าเขาจะมา
ตัวนี้มาเจนต้า
กดแล้วนะ
ส่วนนี้จะเป็นเฉดสีเอทานอลมาเจนต้านะครับ ชื่อเฉดสีว่ามาเจนต้านะโอเค เต็มข้อขวดเหมือนเดิมครับ
จารย์มีคนโทรเข้า
ใครวะ ส่วนนี้จะเป็นเฉดสีเขียวนะครับ Jungle Green นะครับ เฉดสีเขียว Jungle Green นะ ขวดใหม่นะครับแบ่งให้เลย เพิ่งตัดเล็บมาด้วยเนี่ยโอ้แกะยากนี่ครับเฉดสีนะ เต็มข้อขวดนะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นเฉดสีเขียวนะครับ Mint Green นะ ชื่อเฉดสีว่า Mint Green นะครับผม เต็มข้อขวดครับ ส่วนนี้จะเป็นเฉดสีแดงนะครับ ชื่อเฉดสีว่า Lipstick Red นะครับผม ส่วนมากหน้าที่ของเฉดสีนี้เขาก็จะไว้ทำงานพวก old school new school นะครับ แล้วก็ไว้สำหรับสักปากได้ด้วยนะ แล้วก็แทงเอาไว้ใช้สำหรับงานสักยันต์หมึกแดงนะครับผม เฉดสี Lipstick Red ใช้สำหรับทำงานสักยันต์ได้นะครับ เต็มข้อขวดนะครับผม เนี่ยครับ ส่วนนี้จะเป็นเฉดสีน้ำเงินนะครับ ตัวทูบูนะ ทูบูตัวนี้เฉดสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ จะเป็นเฉดสีที่ช่างสัก ใช้กันมากที่สุดนะครับทูบู ทำงานได้ทั้งพวกงานญี่ปุ่นแล้วก็งาน new school old school ได้หมดนะครับ แต่ส่วนมากงานญี่ปุ่นจะใช้ตัวสีทูบูเฉดสีชื่อทูบูนะครับของเอทานอลเยอะนะครับเต็มข้อขวดเหมือนเดิมครับ เนี่ยพี่ก็พยายามย่นระยะให้เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเฉดสีแดงนะครับชื่อเฉดสีว่า Light Red นะครับผม Light Red เอทานอลเป็นสีแดงสดนะครับสีแดง ระดับปลายๆหน่อยก็คือเป็นออกอ่อนๆแดงอ่อนๆหน่อย แบ่งสีต้องใจเย็นแล้วก็มือนิ่งๆด้วยไม่งั้นสีหกหมด นี่ครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเฉดสีเหลืองนะครับของเอทานอลนะครับ Lighting Yellow นะครับผมชื่อเฉดสีคือ Lighting Yellow นะครับ เป็นสีเหลืองที่ใช้ในการทำงานบ่อยมากเหมือนกันนะครับ แต่ทั้งงานญี่ปุ่นงานโอซาคุนิวสคูได้หมดเลยนะครับผม
สาม
อันนี้ก็จะเป็นเฉดสีชื่อเฉดว่า Lighting เอ้ย Light Magenta นะ ไม่มีคำว่า ting นะ Light Magenta นะครับ Light Magenta นะครับของเอทานอล แกะยากมาก
ดูการแบ่ง
ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับผม
โอเค
เราก็ส่งคลิปไปให้คนชื่อแบงค์ ส่วนอันนี้จะเป็นตัว To Go นะครับ เป็นเฉดสีของสีเฉดสีเหลืองนะ เป็นสีเหลืองทองนะครับผม เฉดสีเหลืองทองนะ จะดูออกเหมือนส้มๆนะครับ แต่แทงออกมาจะเป็นออกเหลืองทองนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเฉดสีส้มนะครับผม อันนี้เป็นส้มเข้มนะ ชื่อเฉดสีว่า Orange Orange นะครับ สีส้มเข้ม
ดูกันชัดๆเลย
ส่วนอันนี้จะเป็นเฉดสี Turquoise นะครับผม อันนี้ก็ใช้กันเยอะพอสมควรนะครับ
Turquoise.
เฉดสีนี้ Turquoise เฉดสีที่เพื่อนๆอยากจะได้บอกได้เลยนะครับ ผมแบ่งให้ทุกเฉดสีนะ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเฉดสี Crimson Red นะครับ เป็นเฉดสีแดงนะ เป็นแดงตัวเข้มนะครับ Crimson Red จะออกเหมือนแดงเลือดนกนะครับ Crimson Red ก็คือเหมือนแดงเลือดสีแดงเลือดนก โอเคครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเฉดสีของสีม่วงนะครับ Light Purple
White people
เป็นเฉดสีม่วง Light Purple นะครับ
ดูดูชัดๆ
เดี๋ยวแกะให้เลยนะครับผม เล็บผมก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ เพิ่งตัดเล็บมา
เออชัดๆ
นี่นะครับ เฉดสีม่วง Light Purple โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ผมแบ่งให้กับรุ่นน้องที่อยู่อุบลนะครับ แล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้เฉดสีนะครับ สดๆเฟี้ยวๆในราคาเบาสบายนะครับหนึ่งสี่ศูนย์นะ ผมแบ่งทุกเฉดสีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครจะมาจัดหน้าร้านก็มาจัดได้เลยนะครับ หน้าร้านเราอยู่ถนนข้าวสารนะ เราแบ่งมาจากเฉดสีของเอทานอลขนาดหนึ่งออนนะครับผม ฝากเพื่อนๆไปด้วย หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผม